ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ โอ้
โอ้
สบายดี
สบายดีเฮีย
สบายดี เอาอย่างมาเจ้ามานี่
โอ้มาเบิ่งกันนั่นนี่ เครื่องเฮ็ดเหือนเครื่องเฮ็ดเหือน
เครื่องวะ เครื่องเงินวะ
เออเครื่องเฮ็ดเหือน
ถามได้ทำได้ทำได้
อันนี้ โอ้งามเลยนี่
งามงามงาม
งามเนาะ
สองล้านแปด
สองล้านแปดวะ
สองล้านแปด
โอ้ถึกได้
ถึกถึกสองล้านแปด
ถึกถึกถึกเนาะอันนี้เด้
สองล้านเก้า
อันนี้สองล้านเก้า
นี่แหละสองล้านเก้า
อันนี้เด้
อันนี้สามล้านสามล้าน
สามล้านวะ
สามล้าน
โอ้สามล้าน สามล้านอันนี้
สองแสนห้า
สองแสนห้าอันนี้เด้
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันโอ้ คักอยู่ได้เนาะ
อืมสุดยอดหมดแล้วสุดยอดหมดแล้ว
อันนี้เด้
อันนี้ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งบ่ โอ้ล้านหนึ่งอันนั้นเด้
สี่แสน
สี่แสน โอ้อันนี้เด้
สามแสนห้า
สามแสนห้าเนาะอันนี้เด้เฮียนี่นะ
ห้าแสน
นี่เด้
ห้าแสน
ห้าแสนอันนี้
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง อันตุ๊กขาวๆนี่เด้
ลูกขาวๆแสนแสนห้า
แสนห้า นี่เท่าไหร่
สามสิบพัน
สามสิบ
แม่นละ
อันนี้เด้
สองห้า
สองห้า อันนี้เด้
สาว
สาว นี่
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
สามแสน
อันนี้เด้
สี่แสน
สี่แสนอันนี้
สามสิบพัน
สามสิบพัน โอ้เป่านี่เด้
เป่านี่สามแสน
โอ้ ก็พอฟังเนาะกะโหลแก๊ส
กะโหลแก๊สหนึ่ง สามแสน
สามแสนโอ้ ไม่อัดเด้ไม่อัด
มาอัดแผ่นหนึ่งสามแสนห้า
ตีแบบ สามสามแสนห้าเนาะตัวนี้เท่าแก่นี่
สองแสนสี่
สองแสนสี่ นี่เด้เท่าน้อยนะ
สองห้า
สองห้า อันนี้เด้ น้ำเสีย
สามสิบพัน
สามสิบพัน โอ้
ตกลง รายการเมื่อกี้เอาอย่างไรที่ถามมานะที่ได้จุดรายการให้
รายการเมื่อกี้
แม่ละ
บอกมาถามราคาซื้อ
ถามราคาซื้อ
เออ
บ่เอาวะ นี่นี่บ่เอานี่
โอ้ ถามราคาซื้อก็บ่ได้
สิขายเครื่องก่อสร้างว่ะ ห่วย ถามหมดห้านบ่เอา โอ้ ไปไกลไว้ เอายังมานี่
ปูนสองตน เหล็ก สองตน ไม้หน้าสามร้อยโต แล้วก็ ตะปูห้ากิโล ไล่เงินเลย
สิบล้าน
ขอติปก่อน
บ่ได้
เอานะ ขอโอกาสอีกเทื่อนึงเฮีย
ຕະຫຼອດເນາະ ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ວະ ບໍ່ເປັນຫຍັງຊັ້ນ
ບໍ່ເອົາ ຂອບໃຈ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ
ຕິດໜີ້ແລ້ວມາຕິດໜີ້ຮ້ານກູ ບັດຊື້ແລ້ວຊື້ຮ້ານອື່ນ ຈັກເປັນຫຍັງວະມື້ນີ້ວະ ສີ່ຫ້າຄົນບັກນີ້ທີ່ຫົກແລ້ວ ຕິດໜີ້ແລ້ວຕິດແຕ່ຮ້ານກູ ຈ່າຍສົດແລ້ວຈ່າຍຮ້ານຜູ້ອື່ນ ກູນີ້ຊິບໍ່ເຫຼືອຫຍັງແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ຫຳແລ້ວ ຈ່າຍສົດແຕ່ຕົວ ກູມີຫຍັງລະກູໄດ້ໄງ ເມຍກໍຊິປາແລ້ວ ທະນາຄານກໍຊິຍຶດແລ້ວ ຈ່າຍສົດແລ້ວຈ່າຍຮ້ານອື່ນ ຕິດໜີ້ແລ້ວຕິດຮ້ານກູ ອາລົມເສຍມື້ນີ້ນະ. ເບິ່ງຄລິບວິດີໂອຈົບແລ້ວຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊແລະອຸດໜູນສິນຄ້າຂອງໂຄສົກເມກຂາວເດີ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນກາເຟມາຊຶກມະເຂືອເຜົານົກເຂົາບໍ່ຂັນຄັນບໍ່ມ່ວນຄັນບໍ່ອອນຊອນມັນບອກກຸກກຸກກູໜຶ່ງກັບມີ ສິບສອງ ຊອງ ໜຶ່ງຊອງ ແບ່ງໄດ້ໄໝສາມ ຫ້າ ສີ່ເທື່ອເຫັນຜົນ ຮ້ອຍເປີເຊັນ ແລະກໍຍັງມີມາຊຶກເປັນເມັດກັບໜຶ່ງມີ ສິບ ເມັດເຫັນຜົນ ຮ້ອຍເປີເຊັນ ຄືກັນເນາະ ແລະກໍມີທາງສະໝຸນໄພ ເອັມ ເອັມ ພັດທຸກມະຫາເລື່ອງສາຍຕາເຈັບຕາຄັນຕາແສບຕານ້ຳຕາໄຫຼອອກມາຈາກຕາ ຄິມິນສັນ ເອັມ ເຄ ຢາດີກະເພາະລຳໄສ້ເຈັບກະເພາະລຳໄສ້ປວດກະເພາະລຳໄສ້ທ້ອງອືດທ້ອງເຟີ້ຈຸກສຽບແໜ້ນທ້ອງກິນກະເຈັບບໍ່ກິນກະເຈັບຢູ່ຊື່ໆກະເຈັບນັ່ງກະເຈັບນອນກະເຈັບ ກາເຟເມກຂາວຫຼືກາເຟ ເອັມ ເຄ Coffee ເປັນກາເຟສະໝຸນໄພເພື່ອສຸຂະພາບແຊບຫອມນຸ້ມຖືກໃຈ ຢ່າລືມອຸດໜູນສິນຄ້າຂອງໂຄສົກເມກຂາວເດີ້ ສຳລັບຜູ້ໃດເຫັນຄລິບນີ້ ຫຼຸດລາຄາພິເສດໃຫ້ເລີຍ ສົນໃຈທັກຫາໂຄສົກເມກຂາວເລີຍ.